สวัสดีเซียนระยองค่ะ
ครับสวัสดีครับ นี่คือพี่ดับเสื้อย่องเนอะ
ค่ะ
เพราะว่าจำเป็นที่สัมภาษณ์เสียงสดๆเลย เพราะว่าพี่ดาบน่ะ สูตร สูตรคือบ่กล้าลงให้ คือมันส่งเลขดับ ทุกอย่างคือส่งเลขดับให้แล้วเลยบ่กล้าลงให้ แต่แล้วสูตรนี้มันออก
ค่ะ
บาทนี้ อันนี้อัดคลิปหรือยังเนี่ย
อัดแล้วค่ะ
เอฟซีติดมาติดตามช่องซ้อเขียว ที่พี่ดาบทำลงไปเนี่ย คือต้องการสนับสนุนช่องซ้อเขียว พี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์กะ ขอโทษขออภัย นี่คือจากเสียง เห็นหน้าเห็นตา พี่ดาบเสียระยองหรือเซียนระยองพารวย ขอโทษขออภัยสูตรนี่ มันออกจริงแต่มันก็มีสูตรสำรอง กะมันไปเจอสูตรดับกะ กะว่าคิดว่า เก้าเจ็ดเจ็ดเก้ามันชนเลข ดับแต่มันก็ เป็นเลขเด่น คือบ่กล้าลงให้นะ บาดนี้สิขอประกาศส้นโตเลย คือ ขันเฮาลงก่อนเฮาก็ได้เปรียบ ผู้ใดที่เข้ามากดไลค์ผู้นั้นรวย ย้ำขาเด่นคลิปนี้ถ้าผู้ใดถึงเลข ก็ให้ เข้ามาทำบุญกับ ซ้อเขียว ให้ครอบครัวทางซ้อเขียว มือหนูมันตาได้ ทำในสำนึกเสียระยองพูดจริงและทำจริงให้ ทุกคนรวย ก็สามารถเปรียบเทียบว่าเลขวิ่งน่ะ เอากระตามาใส่หลดเงิน แต่มันเสียดายว่าสูตรนี่คือบนลงได้ลงให้ แต่มาบัดนี้ ที่ให้ บน อาจด
จ้า
แปด
บนวิ่งแปด
และสอง
และสองนะคะ บนวิ่งแปดและสอง
จับคู่
ค่ะ
แปดสองสองแปด
แปดสองสองแปด
เม็ดเดียว
เม็ดเดียว
ใช่ ล่าง
ค่ะ
ล่างให้วิ่งหนึ่ง
ค่ะ
จับคู่
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าพี่น้องได้เห็น แบบนี้สดๆสัมผัส อ่า น้องซอเขียวแล้ว ก็พี่ดาบเสี้ยนย่องก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ เปิดคลิป ก่อนคนอื่นเลย
ค่ะ
โดยไม่ล้อใคร
ค่ะ
ขานี้ สนทนากับซอเขียวแล้ว ก็รบกวนเขาแล้วเวลาหลับเวลานอน
ค่ะ
แต่นี่คืออยากให้ อ่า เอฟ ซี ของซอเขียวนี่ พอตีพอสินได้ได้
ค่ะ
ก่อนมันจะดัง ยังไงก็ดังแน่
ค่ะก่อนวันที่ดังที่ <laughs> ก่อนเลขสิอัน
ใช่ ใช่ บริบอลเล่นนะพี่น้อง โอเล่นมันออกมันออกแน่ ซอเขียวเห็นสูตรเป็นบ่ครับ
ค่ะ เห็นไง
เห็นมา
เห็นค่ะสูตรที่ส่งมาน่ะ
นั่นแหละสูตรทุกสูตร ใช่ มันอยู่หลายอาจารย์สูตรเนี่ยมันออกจริง
ค่ะ
ซอเขียวก็ทำเป็น
ค่ะ
เนี่ยพูดแบบภาพรวมเลยแต่ ที่พี่ใหญ่จะยังออกมาพูดอ่ะ คือวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะ
ค่ะ
คืออยากให้ เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มซอเขียวน่ะ ให้กระหนักใจว่าเออ อะไรเลขที่ผ่านมา มัน กระแม่งกระแม่งอยู่ ก็ไม่ใช่ถ้าท่านรูดวิ่งเก้าท่านก็รวย แต่มาวันนี้ผมให้ให้คุณให้เคสคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะ บนให้วิ่งแปดและสอง จับคู่แค่แปดสองสองแปด และเลขล่างให้วิ่งหนึ่ง จับคู่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แต่มันจะมีอีกโค้งสุดท้ายผมจะมาหาให้หลักร้อยให้
ค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ทวนดู
เอ่อ งวดวันที่หนึ่งกุมภาหกเจ็ดนะคะ วิ่งบน แปดกับสองนะคะ จับคู่ให้แปดสองสองแปดนะคะ ล่างวิ่งหนึ่งนะคะ จับคู่ให้หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งค่ะ ถูกไหมคะ
ก็ ถูกครับถูกสุดท้ายรายการก็อีพอยแม่เด้อนี่ของ พี่ใหญ่เซียนย่องสัมผัสสดๆก็เป็นห่วงน้องนุ่งเขา
ค่ะ
ก็อยากให้ครอบครัวเขามือหูมันตาได้ แต่ครอบครัวเสียระย่อง บ่เป็นคนจนคนรวยเยอะล่ะ ถึง บ่แตกสองตัว แต่ก็ มีเงินหลักล้านขึ้นพอยังไงก็ยิงเก้า พอเก่ามาแน่บางอันมันก็มาสองตัวว่า
ค่ะ
แต่สองตัว ใช่ไหมซ้อเขียว
ค่ะ
มันเราเราวิ่งเราวิ่งบนมัน มันมันได้สองต่อใช่ไหมเราเราวิ่งบนเก้าเม็ดเดียว
อืม
เรามันมันเลขออกสองตัวแต่แต่ว่าจ่าย มาต่อเดียวนะ
ค่ะ
เขาจ่ายมาต่อเดียว
เหรอ อืม ค่ะ
ที่ใหญ่เซียนยาวก็ให้ซ้อเขียวลงวิ่งเก้าอยู่เม็ดเดียวไม่ใช่เหรอ
ค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้น ดี เอ็น เอ เดิมให้กับ เอฟ ซี ดูนะคะแปะแปะไปด้วย
เอาให้ฝากไปถึงไอ้กลุ่มไลน์ของซ้อเขียวนะ
ค่ะ
ไม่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 ต้องไปขึ้นหรอกไม่ต้องไปขึ้นหรอกเราเราบอกแบบตรงๆไม่ต้องไปขึ้นก็ได้
ค่ะ
ที่ที่บอกไปก็ถ้าคนคนไหนมีบุญวาสนาคนนั้นจะถูกแค่นั้นแหละก็ขอให้อยู่ในกลุ่มของซ้อเขียวอยู่ในประเทศไทยต่างประเทศเนี่ยก็ได้ยินพี่ดาวเซียนระยองเนี่ย
ค่ะ
เข้ามากดไลค์กดแชร์ และก็ถูกเข้ามาทำบุญกับซ้อเขียว ซ้อเขียวก็ได้ลงไอ้สมุดบัญชีอยู่ในกลุ่มแล้วไม่ใช่เหรอซ้อเขียว
ค่ะ ลงให้แล้วค่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละใครอยากเข้ามาทำบุญก็ได้ถ้าถือเลขวิ่ง ก็เข้ามาทำบุญกับซ้อเขียวนะ
ค่ะ
สุดท้ายรายการก็สวัสดีครับซ้อเขียว
ค่ะ ขอบคุณพี่เซียนระยองมากๆนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางค่ะ ขอบคุณในความหวังดีนะคะ
ค่ะสรุปตัวเลขนะคะหลังจากคุยกันทางคลิปเสียงแล้วนะคะ พ่อเซียนระยองนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาหกเจ็ดนะคะ วิ่งบนแปดและสองนะคะจับคู่แปด สอง สอง แปดค่ะวิ่งล่างหนึ่งจับคู่หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งค่ะมาเน้นๆเลยนะคะแคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะส่วน ดี เอ็น เอ เดิมนะคะงวดวันที่สิบเจ็ดสายวิ่งค่ะเข้าเก้านะคะเน้นเก้าบนค่ะเข้าเน้นๆเลยเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะเพราะฉะนั้น แคปหน้าจอไว้ค่ะชอบก็จัดคัดกระพานเด้อค่ะพ่อเซียนระยองบอกว่าเอากระตาใส่โหลดเงินว่าสันถ้าสายวิ่งรับรองว่าบ่พลาดว่าสันค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะแต่งวดนี้พ่อเซียนระยองเด็ดเดียวมาให้คือจับคู่แปด สองและสอง แปดมาให้เลยนะคะวิ่งเด่นหนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งว่าสัน วิ่งบนเน้นๆเลยแปดนะคะแปดกับสองเน้นแปดค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะค่ะพ่อเซียนระยองเน้นคู่ให้แปด สอง สอง แปดนะคะวิ่งล่างหนึ่งจับคู่หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่งค่ะชอบก็จัดคัดกระพานค่ะซอเขียวแนะนำเพื่อเปลี่ยนแนวทางใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็ขอขอบคุณพ่อเซียนระยองมากๆนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางและความหวังดีด้วยความบริสุทธิ์ใจที่มีให้กับซ้อเขียวด้วยดีเสมอมานะคะค่ะความลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ